สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ก็มาจากเรื่องคลิปที่แล้วนะครับ ตอน Air Jacket ใช้งานมา ห้า เดือนเหลืองไหมนะครับ ตัวเครื่องเป็นรอยไหมนะครับ มีคนดู request มานะครับ เขาอยากเห็นว่า ตัวฟิล์มนะครับของ iMos ที่ผมใช้งานมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Lens Protector ที่ติดตัวกล้องนะครับ แล้วก็ฟิล์มหน้าจอตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูที่ฟิล์มหน้าจอก่อนนะครับ จากที่ในกล้องถ่ายให้เห็นกันนะครับ ตัวฟิล์มผมยังไม่มีแม้กระทั่งรอยขนแมวนะครับ นะครับ แล้วก็ ชั้น coating ก็ยังถือว่าดีอยู่มากๆนะครับ ไม่มีรอยนิ้ว รอยนิ้วยังไม่มีไม่ค่อยมีนะครับ คือรอยนิ้วมันมันมันป้องกันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ รอยนิ้วยังเกิดขึ้นน้อยนะครับ แล้วก็ตัวฟิล์มก็ยังลื่น เดี๋ยวผมจะทดสอบด้วยการหยดน้ำบนบนบนฟิล์มให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวหยดเล็กๆนะครับ อ่ะไม่เล็กเลย สิ่งที่ทำให้เห็นว่าน้ำยังเกาะดีก็คือ เครื่องเมื่อเอียงหน่อยหนึ่งนะครับ น้ำมันก็จะไหลเป็นเม็ดไหลลื่นเลยไหลเร็วนะครับ จากที่ใช้งานมามันคือมันดีดีดีแบบมันทนอะนะครับ การที่ผมฉีดแอลกอฮอล์เช็ดหน้าจอเนี่ย เป็นอะไรที่ผมทำบ่อยเหมือนกันนะครับ ฟิล์มกระจกทั่วทั่วไปเนี่ย ถ้าโดนแอลกอฮอล์เช็ดหน้าจอบ่อยๆชั้น coating มันจะไปเลย ความลื่นมันจะหายไปเลย แล้วมันก็จะเป็นปื้ดง่ายมาก เป็นรอยนิ้วแบบง่ายแล้วเช็ดออกยากด้วยนะครับ อันนี้ทุกวันนี้ผมก็คือโทษทีผ้าผ้ามันเปียกผมขอเช็ด ด้วยกางเกงแล้วกันนะครับ อ่ะทุกวันนี้คือคือผมอะเช็ดพอเช็ดจอแห้งปุ๊บเนี่ยดูดิ คือจอมันเช็ดออกง่าย แล้วก็รอยนิ้วมือก็ยังเกิดขึ้นน้อยนะครับ คือถือว่าเป็นเป็นฟิล์มที่ราคามันสูงแต่ว่า ใช้ได้ทนพอสมควรและประทับใจมากนะครับ ฟิล์มมันค่อนข้างบางนะ จะไม่โฆษณาเยอะ เดี๋ยวหาว่าอวยอีกอ่ะส่วนตัว Lens Protector นะครับนะ ก็มาให้เห็นกันนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับ คือ ตรงฐานกล้องอะครับ ขอบขอบตัวรอบกล้องเนี่ยไม่ว่าคุณจะติดฟิล์มหรือไม่ติดฟิล์มเนี่ย มันจะมีฝุ่นไปเกาะ ตรงเนี้ย ทำความสะอาดยากพอสมควรนะครับ ผมจะมีวิธีก็คือใช้วิธีเอาแปรงขัดเบาๆขัดรอบๆ แล้วก็เอาผ้าเช็ด เขี่ยออกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าผมใส่เคส Air Jacket เนี่ย จะบอกว่า ความสูงของตัวเลนส์กับตัวเคสเนี่ยมันไล่เลี่ยกันมาก ถามว่าบางทีผมวางบนโต๊ะเนี่ยผมก็ไม่ได้ระวังอะไรเยอะนะเอ่อตัวเลนส์ไม่แตกนะครับ ตัว lens protector ไม่แตกนะครับ แล้วก็ยังไม่มีรอยขีดข่วนเหมือนกันนะครับ อ่านี่เอียงให้ดูกันนะครับ มองให้ดูเผื่อ มุมมันแสงเข้าแล้วหลอกตานะ เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูกันเลยนะครับ เพราะว่ามีบางท่านบอกนะครับอ่าบางท่านที่ผมพูดถึงนี่คือคนที่ไม่ได้ติด ไอตัว lens protection ของ iMos จากผมนะครับ แต่ว่าใช้วิธีคอมเมนต์ตามที่ต่างๆบอกว่า ติดไม่ดี เอ่อใช้นานๆแล้วลอกแล้วเวลาแกะออกสีตัวเครื่องอะลอกด้วยนะครับ ผมจะแกะให้ดูเลยนะครับ คือเนื่องจากว่าผมนิ้วผมไม่มีเล็บนะครับ ผมก็เลยต้องใช้อุปกรณ์ตัวช่วยในการงัดนะครับ ก็คือถ้าปกติแล้วอ่ะเวลาแกะก็คือจะใช้วิธีเอาเล็บสอดเข้าไปตรงใต้ฐานกล้องอ่ะสอดเข้าไปปุ๊บงัดออก อันนี้นะครับเลนส์ชิ้นนี้ผมงัดออกไปแล้วนะครับ นะ ดูกันเลยนะครับไม่มีรอยนะครับแล้วก็ ไม่เป็นคราบกาวอะไรเลยเลยนะครับก็จะมีฝุ่นที่อยู่ตรงขอบขอบเลนส์กล้องอ่ะตอนที่งัดออกแล้วฝุ่นมันตลบขึ้นมานิดหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเผื่อเผื่อไม่ไม่ไม่ชัวร์กันอ่ะผมงัดอีกชิ้นหนึ่ง นะครับเดี๋ยวหาว่า เฮ้ย จัดฉากหรือเปล่านะครับอ่ะไม่เช็ดด้วยอันนี้นะครับผมแกะออกสองชิ้นเลยนะครับ แกะให้ดูกันนะครับ สีไม่ลอกนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นรอยนะครับ ก็เป็นว่า นี่คือเป็นการถ่ายมายืนยันนี่ผมใช้มาหลายเดือนแล้วนะครับแล้วก็งัดออกนะครับสีไม่ลอกนะจ๊ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มาถ่ายให้ดูกันเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ